มา โอ้โหอาจารย์เขาสั่งมาไป หย่อนหย่อนปิ้ว ปิ้ว
I believe I can touch the sky.
หย่อนหย่อน หย่อนเบียดตองปิ้ว
Think about it every night and day.
ปิ้ว
Spread my wings and fly away.
เรียบร้อย ไปดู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 นี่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 ศิลปะ
คนตีนไอ้สัตว์เหี้ยบอส
กำนำโทษครับทำโทษ
ทำโทษงาน
เต้บอสเต้คนเดียวเลย
ไม่ต้องทำโทษครับ ต้องทำโทษแล้ว อาจารย์เขาสั่งนะ
มึงเบอร์ 45ป่ะ เบอร์45ป่ะแล้ว
ไอ้โบมันเตะลงกันนั่นนะ
เต้ลงโคลนไปแล้วมึงไปดูดิ
เออ ครูเขาแล้วครูก็เอาขึ้นมา
เพื่อความว่างๆไก่ผล เนี่ย
อาจารย์เขาสั่งเว้ย
จะสั่ง
อาจารย์เขาสั่ง
มึงต้องไปฟ้องพ่ออแล้วจังหวะนี้
อาจารย์เขาสั่ง อาจารย์ผู้หญิงอาจารย์ผู้หญิงเขาแก่ๆหน่อยเขาอยู่ห้องเนี้ย
เขาทั้งตัวเขาตึงอยู่อย่างเดียวอ่ะเฮียผู้หญิง
ไอ้เหี้ยได้แกล้งแบบคอมโบนะโอ้โห ไอ้โบแม่งเตะโคตรไก่อันนั้นนะ